สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Thamonwan Chaleepa อีกครั้งนะคะ วันนี้มีแนวทางหวยบนล่างรัฐบาลไทย งวดวันที่หนึ่งทับสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ ช่อง Thamonwan Chaleepa เป็นแนวทางหวยรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เลขบนสองตัวนะคะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด ค่ะ เน้น หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งหก ค่ะ แล้วก็มีเลขบน สองตัวอีกใบนะคะ มี สองศูนย์ สองสาม สองหก สองเจ็ด สองแปด เน้น สองศูนย์ สองสาม สองหก ค่ะ แล้วก็มีเลขบนสองตัวอีกใบนะคะ มี เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เน้น เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าหก ค่ะ แล้วก็มีเลขล่างนะคะ เลขล่างสองตัวนะคะ มี เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ ค่ะ แล้วก็มีเลขล่างสองตัวอีกใบนะคะ มี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ สองสี่ เน้น ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์สี่ ค่ะ แล้วก็มีใบสรุปเลขบนนะคะ มี เลขสองตัวบนนะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งหก เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าหก เลขสามตัวบนนะคะ มี ศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งสาม ศูนย์หนึ่งหก ศูนย์เก้าศูนย์ ศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าหก หกหนึ่งศูนย์ หกหนึ่งสาม หกหนึ่งหก หกเก้าศูนย์ หกเก้าสาม หกเก้าหก ค่ะ แล้วก็มี เลขล่างนะคะ ใบสรุปนะคะ มี ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์สี่ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางหวยบนล่างรัฐบาลไทย งวดวันที่ หนึ่งทับสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่อง Thamonwan Chaleepa ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ